เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับ Tergky นะครับ อ่า เราจะมาทำการติดตั้ง Adobe Reader นะครับ อย่างอื่นเลยนะครับ เราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เรามาเข้าที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ทำการค้นหา Adobe Reader นะครับ หลังจากที่เราค้นหาไปแล้วนะครับ ก็จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกที่ Adobe Acrobat Reader นะครับ ตรงนี้นะครับเขาถามว่าเราได้อยู่ในสหรัฐหรือเปล่านะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ให้เรานั้นปิดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ปิดไปแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ อ่า ก็จะมี Acrobat Reader นะครับ ไอตัวนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ เลือกดาวน์โหลด now ได้เลย เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะมี อ่า option นะครับ ให้ให้เราติ๊กออกนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นโปรแกรมติดตั้งที่จะแอบแฝงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดดาวน์โหลด Acrobat Reader ได้เลย ทำการรอสักครู่นะครับ อ่า เมื่อรอแล้วนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดลงมาอย่างในเครื่อง ให้ให้ทำการกดเปิดนะครับ แล้วก็กด Yes เพื่อทำการติดตั้งต่อไปนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้รอสักครู่อาจจะนานหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็กดที่ Finish ได้เลย ก็ตรงนี้นะครับ ให้ทำการกดปิดออกไป ปิดออกไปนะครับ เราลองมาเข้าดูนะครับ อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราลองมาดูตรงไฟล์นะครับ ให้คลิกเปิดดูครับ ตรงนี้เขาจะถามว่าเราต้องการจะ set default หรือเปล่านะครับ ให้เรากด continue นะครับ อ่า หลังจากที่เรา continue มาแล้วนะครับ ให้เลือกตรง change นะครับ เลือก Adobe Acrobat นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคไป แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดไปได้เลย แล้วเราลองมาเข้าไฟล์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสามารถเข้าใช้ไฟล์ PDF ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การติดตั้งไฟล์ PDF ไม่ยากเลย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม